จากปีที่แล้ว เป็นปีแรกที่เราได้มีโอกาสเข้าร่วมประกวด สิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมพระจอมเกล้าพระนครเหนือ และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจอย่างมาก ทำให้ได้มีโอกาสพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ตามคำแนะนำจากท่านคณะกรรมการ และจากการนำไปเสนอลูกค้า ซึ่งหลายรายอยากได้วัสดุที่เมื่อนำไปผลิตสินค้าแล้วยังมีกลิ่นหอมตามธรรมชาติด้วย เช่นทาง PTT อยากได้ผ้าที่ทำจากกากกาแฟที่มีกลิ่นกาแฟ หรือทางมูจิอยากได้ Material จากกลีบดอกไม้ที่มีกลิ่นดอกไม้ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ เราจึงพยายามพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง จนเราสรุปวัสดุที่มีกลิ่นชุดแรกที่ผลิตได้คือ กากกาแฟที่มีกลิ่นกาแฟ เปลือกส้มที่มีกลิ่นส้ม ใบเตยที่มีกลิ่นใบเตย กลีบดอกกล้วยไม้ที่มีกลิ่นกล้วยไม้ กลีบดอกกุหลาบที่มีกลิ่นกุหลาบ กลีบดอกลีลาวดีที่มีกลิ่นลีลาวดี กลีบดอกเก๊กฮวยที่มีกลิ่นเก๊กฮวย เปลือกโกโก้ที่มีกลิ่นช็อกโกแลต กากใบชาที่มีกลิ่นชาเขียว และเราขอเรียกวัสดุนี้ว่า Scent Leather หรือหนังกรุ่นกลิ่น
I know.